ตัวแกเดินไม่ได้แล้วครับก็เลยต้องจมอยู่ในสภาพแบบนั้นคือแกพร้อมอ่ะแกพร้อมที่จะ อาจจะภาษาชาวบ้านคือแกพร้อมจะตายตรงเนี้ย
คุณตาคะคุณตาคุณตาเอาอย่างนี้คุณตาฟังหนูเนาะหนูน่ะไม่ได้พาคุณตาไปไหน ห้องนี้ก็
เนี่ยไปไปรักษาแผลเนี่ย
ห้องนี้ก็เป็นห้องคุณตา แล้วก็ตอนนี้คุณตาเป็นแผลที่ขา
ชาวบ้านเนี่ยเขาขอมาให้ช่วยเพราะว่าปกติเนี่ยทางคุณตาเนี่ยแกจะเดินลงมาซื้อกับข้าวทุกวันแต่ แกผิดปกติแกหายไปถึงสามวันชาวบ้านก็เลยไปเปิดห้องดูก็เจอสภาพแกอย่างในคลิปก็คือแกนอนเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้นนะคลุกของเสียแล้วก็ในห้องเนี่ยมีแต่ขยะนะแล้วก็เหมือนอดข้าวมาแล้วเนี่ยหลายวันเพราะแกเนี่ยจากเดินได้แกเดินไม่ได้นะครับเพราะว่าแกมีแผลเนี่ย ที่เท้าซึ่งชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเน่าแล้วก็ที่ก้นด้วย
เออไม่ต้องหรอก อยู่อย่างนี้ดีแล้วลำบากพวกคุณเปล่าๆเอ้ยเอ้
ไม่ลำบากคุณตาไม่ลำบาก
เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้
ยไม่ เอา
เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้จ้า
ไม่เอาลำบาก
โอ้มีมีคนช่วยออกค่ารักษาให้ด้วย
อ่าใช่เดี๋ยวมีคนช่วย
จ่ายตังค์ให้
ไม่เอา
เนี่ย
เดี๋ยวใครไม่รู้มันอยู่
อ่าอ่าไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
คุณตาไม่มีใครมา
ไม่มีใครมาอยู่ห้องนี้
ไม่มีใครมาอยู่
นี่ของคุณตาต้องให้คุณตาอยู่คนเดียว
ตาอยู่คนเดียว
เดี๋ยวผมดูให้คุณตาเดี๋ยวผมดูให้ครับ
ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวผมดูให้นะคุณตาไปรักษาก่อน
อยู่อย่างนี้ดีแล้ว อยู่อย่างนี้ดีแล้ว
คุณตาฟังหนูค่ะ อ่าถ้าคุณตาอยู่อย่างนี้ แต่ว่าถ้ามีคนเข้ามาทำความสะอาดให้เอาไหม
ไม่เอา ปล่อยมันอย่างนี้ มีคนก็มาทำเลอะเอง
คือคุณตาเนี่ยทางชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้คือเดินได้ปกตินะแต่เหมือนด้วยแกอาจจะเป็นโรคแล้วก็อายุเยอะบวกกับไม่มีลูกหลาน นะก็เลย หายไปนะนอนอยู่ในห้องผม ผมต้องชื่นชมชาวบ้านนะที่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาช่วยกันเป็นหูเป็นตาถ้าเขาไม่สังเกตคุณตาเนี่ยผมเชื่อว่าผ่านไปอีกสักสองวันสามวันเนี่ยคุณตาอาจจะ จากโลกไปแล้วตัวแกเนี่ยก็เป็นโรคเยอะแล้วก็ปกติเนี่ยโทรสั่ง โทรสั่งอาหาร ให้ทางรปภบ้างช่วยซื้อขึ้นไปนะให้ทาง ร้านสะดวกซื้อ นะมาส่งนะครับส่งทางแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยแต่แต่ตอนนี้คือแกไม่ไหวแล้วนะเอาขยะเอาไปทิ้งก็ไม่ไหวนะคือ คือ ตัวแกเดินไม่ได้แล้วครับก็เลยต้องจมอยู่ในสภาพแบบนั้นแต่ทางชาวบ้านเนี่ยผมก็ถามเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าเคยเคยพยายามตามหาญาติและเหมือนเคยมาถามข้อมูลกับทางสนนี่แหละนะแต่ก็ไม่ไม่ไม่มีญาติกับไม่พบญาตินะครับแต่อย่างนี้คือเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้คือทางชาวบ้านเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือกันเองนะแต่วันนี้คือทางพมเนี่ยเขาเก่งเรื่องการตามหาบุคคลตามหาญาติผมเชื่อว่าถ้าเขามีญาติวันนี้ก็จะเจอญาตินะแล้วเดี๋ยวก็จะติดต่อไปนะแต่ ก็ต้องพูดคุยถ้ามีญาตินะก็ต้องพูดคุยกันว่าการที่ให้คุณตาเนี่ยมาอยู่ในสภาพคนเดียวแบบนี้ มันได้หรือไม่นะแล้วหลังจากนี้จะช่วยเหลือกันอย่างไรแต่นี่คือในส่วนถ้าเขามีญาตินะ นะครับชาวบ้านเขาก็ พยายามที่จะให้ความช่วยเหลือเอาข้าวเอาน้ำไปให้กินแต่ด้วยคุณตาเนี่ยแกบอกคือ คือแกพร้อมอ่ะแกพร้อมที่จะ อาจจะภาษาชาวบ้านคือแกพร้อมจะตายตรงเนี้ย นะแต่ แต่ด้วยอย่างนี้คือแกจะพร้อมแกจะอยากได้รับความช่วยเหลือหรือแกไม่อยากได้รับความช่วยเหลือก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเห็นคนคนหนึ่งนะอยู่ในห้องในสภาพที่มันอเนจอนาถแล้วก็ถ้าทิ้งไว้เนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาจะตาย ผมเชื่อว่าถ้าเรารู้แล้วเป็นผมผมไม่ปล่อยนะถึงแกจะอยากได้รับความช่วยเหลือหรือไม่อยากได้รับความช่วยเหลือเราก็ปล่อยให้แกตายไม่ได้